ครับวันนี้ผมก็จะพามาทำเมนู กวางตุ้งใส่หมูอันนี้ผมได้เตรียมผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแช่น้ำเกลือตรงนี้ก็จะเป็นผักที่ผมจะหั่นต้องหั่นประมาณ1 นิ้วครึ่งอันนี้คือการหั่นผักกวางตุ้งตอนนี้ผมซื้อมาราคามัด20 บาทประมาณ2มัดพอแล้วแล้วก็ผงประมาณสัก5 ขีดอันนี้คือหมูผมหั่นตัวนี้ผมเรียบร้อยการหั่นหมูก็บางๆหั่นประมาณนี้ครับผมนี่คือการหั่นหมูที่จะแกง กวางตุ้งใส่หมูอันนี้คือกระบวนการหั่นหมูแล้วแต่เราชอบแบบไหนเราก็หั่นได้เลยครับเอาบางเอาเล็กเอาใหญ่อันนี้คือการหั่นหมูขั้นตอนต่อไปต้องเตรียมผักแล้วก็มาเตรียมเนื้อ ประมาณ5 ขีดนะประมาณครึ่งโลอันนี้เราก็หั่นไปได้เลยหั่นเสร็จผมก็จะพาไปเตรียมเครื่องผัดขั้นตอนต่อไป เนื้อผักชีนะครับใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็โขลกไปก่อน โขลกไป โขลกเสร็จแล้วก็อันนี้ครับนี่คือกระบวนการที่จะเตรียมเครื่องนำไปผัดก็จะมีเมล็ดพีตามด้วยตรงนี้ผมได้เตรียม หอมไปที่ร้อยใส่ไปเลย1 ช้อนโต๊ะอันนี้คือหอมที่ผมได้เตรียมเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยกระเทียมพริกแห้งอันนี้กระเทียมพริกแห้งพริกแห้งประมาณสัก2 กรัมนะกระเทียม1 ช้อนโต๊ะหอม1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ตะไคร้ประมาณ3 ช้อนโต๊ะแล้วก็ข่า1 ช้อนโต๊ะอันนี้ใส่ไปได้เลย แล้วก็เตรียมโขลก เตรียมเรียบร้อยแล้ว การเตรียมตรงนี้ก็ที่จะนำไปผัด นี่คือเมนูแบบ ผมจะบอกสูตรนะครับอันนี้ก็จะมี กะปิใส่ด้วยพริกแห้งกระเทียม1 ช้อนโต๊ะ ข่า3 ช้อน1 ช้อนโต๊ะตะไคร้3 ช้อนโต๊ะแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมอย่างละ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็กะปิขาดไม่ได้เลยนะใส่แล้วก็โขลกไปอย่างเงี้ยให้ละเอียดก่อนที่จะนำไปผัดอันนี้คือเครื่องผัดที่จะนำไปแกงผัดกวางตุ้ง โขลกให้คล้ายๆแบบพริกแกงเลยพริกแกงผัดที่จะนำไปผัดลงกระทะอีกรอบหนึ่ง คือหน้าตาของ พริกแกงผัด อันนี้ก็มาใส่น้ำมันประมาณ1 ทัพพีก่อนที่เราจะผัด พริกแกงหรือผัดเครื่องแกงครับ แล้ว พออันนี้เดือดเล็กน้อยแล้วก็จะเตรียมเครื่องผัดนี่คือเครื่องผัดที่จะแกงครับนี่แล้วก็เทเข้าลงไปเลยทั้งหมด แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ นำมาผัดลักษณะแบบนี้ผัดจน กล่าวว่าได้เครื่องหอม เล็กน้อยก่อนที่จะเอาหมูลงไปในบริเวณกระทะอีกรอบนึงอันนี้คือการผัดพริกแกง เครื่องหอมเริ่มอันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็นำหมูที่เราได้หั่นเรียบร้อยแล้วก็มาใส่กระทะบริเวณจุดนี้แล้วก็ผัดแล้วก็นำไปผัดเพื่อที่จะให้หมูสุกอันนี้คือขั้นตอนแรกของการที่จะนำไปแกง ผัดจนได้ที่คือเราสุกเล็กน้อย จะเห็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ อันนี้เราก็นำเครื่องปรุงอันนี้ผงชูรสผงชูรส1 ช้อนชา ผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลา อย่างละช้อนเทลงไปบริเวณในกระทะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ประมาณนี้ เราก็มาถึงการที่ได้ ผัดหมูให้พอสุกโดยประมาณก็ ประมาณนี้หน้าตาอยู่ประมาณนี้เราก็เอาลงนะเอาลงไปแล้วน้ำได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนไปก็จะนำหมูที่ผัดที่แกงมาเทบริเวณ ลงในหม้ออันนี้คือภาพนะที่ผมจะเทให้ ดูนะแล้วก็ ลงไปในหม้อแล้วแบบนี้ก็จะรอตรงนี้ให้เดือดเดือดเสร็จก็เดี๋ยวผมจะเอาผักมาใส่ขั้นตอนต่อไป นี่กวางตุ้งนะครับแต่ตอนนี้ผมได้แช่น้ำเกลือที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่บริเวณหม้อใส่ไป ว่าเราจะต้องการมากน้อยเพียงไรแล้วก็ใส่ไปผมไม่เอาเยอะเหลือหน่อยพอดีหั่นมาเยอะนี่ก็เห็นหน้าตาผักกวางตุ้งอยู่ในหม้อประมาณนี้ จากที่เราใส่ผักกวางตุ้งที่เรียบร้อยเราก็ คนนะคนเล็กน้อยเพื่อให้ผักด้านบนเนี่ยลงไปบริเวณด้านล่างที่จะได้สุกพร้อมๆกัน มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะการแกงหมูใส่ผักกวางตุ้งแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่คือเมนูเช้านี้ของทีมงาน ครับตอนนี้ เราใส่เครื่องเป็นที่เรียบร้อยชิมรสปรุงเรียบร้อยก็ ผักกวางตุ้งรสสุกเราก็ยกลงได้เลยพร้อมที่จะเสิร์ฟใส่ ถ้วยนะ ครับนี่คือหน้าตากวางตุ้งใส่หมูก็จะออก ลักษณะประมาณนี้นะสำหรับเมนูเช้านี้ถ้าใครสนใจอยากลองไปทำดูก็ตามคลิปได้เลยครับผม
ว่าจะแข็งนิ่มอยู่